วันนี้วันที่ 26 กรกฎาคมค่ะ กระเพราของเราก็เจริญเติบโตดีค่ะ มาดูภาพโดยรวมเนาะ เราตัดไปทานได้2ครั้งแล้วค่ะ ยิ่งตัดเขาก็ยิ่งแตกกิ่งแล้วก็แตกยอดนะคะ ในคลิปนี้เราจะปลูกกระเพรากินเองค่ะ ก็มีทั้งกระเพราขาวแล้วก็กระเพราแดงเนาะ เราก็เริ่มด้วยการบ่มเมล็ดค่ะ ก็มีกล่องพลาสติกแล้วก็มีกระดาษทิชชู่อยู่ข้างในเนาะ ก่อนอื่นเราก็พรมน้ำก่อน เพื่อให้กระดาษทิชชู่อยู่ตัวค่ะ แล้วเราก็มีเมล็ดกระเพราขาวแล้วก็กระเพราแดงนะคะ อันนี้รวมกันเลยนะคะ ก็เอาเมล็ดมากระจาย ลงในกระดาษทิชชู่ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ ปิดทับด้านบนนะคะ แล้วก็พรมน้ำ เสร็จแล้วเราก็เอาฝาปิดค่ะ ถ้าไม่มีฝาปิดก็เอา ถุงพลาสติกก็ได้นะคะ ปิดด้านบนนะคะ ก็ทำง่ายๆเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราก็รอให้เขาออกรากค่ะ ก็รอให้งอกเนาะ แล้วก็คอยเช็คทุกวันค่ะ เราได้บ่มเมล็ดกะเพราเป็นวันที่5แล้วนะคะ จริงๆแล้วในวันที่3ที่4เขาก็เริ่มงอกแล้วค่ะ วันที่5เนาะเขาก็งอกได้ประมาณนี้นะคะ งอกเยอะเลยเนาะ เราก็จะเอามาเพาะในถาดหลุมนี่ค่ะ อันนี้เราก็ได้ใส่ดินลงไปแล้วนะคะ ก็เป็นดินถุงที่เราซื้อมาเนาะ เป็นดินอเนกประสงค์ผสมเพอร์ไลท์ค่ะ ก่อนที่เราจะเพาะเมล็ดกะเพรานะคะ เราก็รดน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเมล็ดเขาเล็กเนาะ เราก็รดน้ำก่อน ถ้าเรารดทีหลังเนี่ยเมล็ดอาจจะลงไปลึกก็ได้นะคะ ก็รดให้ชุ่มค่ะ อันนี้เราก็ทำง่ายๆนะคะ เป็นขวดน้ำเนาะ ตรงฝาเราก็เจาะรูเล็กๆกันนะคะ ก็ใช้แทนบัวรดน้ำได้ค่ะ อันนี้ก็รดอีกครั้งหนึ่งให้ชุ่มเลยนะคะ หลังจากที่เรารดน้ำแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะหว่านเนาะ เราก็ใช้ไม้ก็ได้ค่ะ ไม้อะไรก็ได้นะคะ เป็นตะเกียบเก่าๆก็ได้เนาะ เราก็แตะเอาเมล็ดออกมานะคะ หลุมหนึ่งเนี่ยเราจะเพาะสัก 3-4 เมล็ดค่ะ เขาก็ติดไม้มาง่ายๆแบบนี้นะคะ เราก็เอามาเพาะในหลุม นะคะ เราเพาะเป็นกลุ่มค่ะ หลุมหนึ่ง 3-4 เมล็ดก็ได้ค่ะ แล้วก็แตะเมล็ดลงไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาดินกลบเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาไม้มา เอาเมล็ดอีกนะคะ บางครั้งก็อาจจะยากนิดหน่อยเนาะถ้าติดมาเยอะๆเนี่ยเราก็กระจายไปนะคะ หลุมหนึ่ง 3-4 เมล็ดเนาะหลุมนี้เยอะไปหน่อยเราก็แยกออกมานะคะ ก็กระจายไป ถ้าเราเพาะเมล็ดเป็นกลุ่มเนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็รับประกันได้เนาะว่าอย่างน้อยก็มีต้น2ต้นที่จะงอกมานะคะ แล้วก็เพาะในถาดหลุมนี้ก็ดีอย่างหนึ่งเวลาเขา งอกมาแล้วเนี่ยเราก็เอาทั้งหลุมเลยไปปลูกกันนะคะแล้วก็ไม่รบกวนราก เขาก็เจริญเติบโตไวค่ะ เราก็หว่านเมล็ดเสร็จแล้วค่ะก็กระจายแต่ละหลุมเนาะ 3-4 เมล็ด 4-5 เมล็ดนะคะ เราทิ้งไว้นานหน่อยเพราะว่าไม่มีเวลาปกติเนี่ยสัก 3-4 วันก็เอามาเพาะได้แล้วค่ะเพราะว่าบางทียาวเกินไปเนี่ยรากเขาก็ชอนชัยไปในกระดาษทิชชู่นะคะ อันนี้ตอนนี้เราก็หว่านเมล็ดเสร็จแล้วเราก็เอาดินกลบบางๆค่ะ เราต้องกลบรากให้หมดเลยนะคะเพราะว่าถ้าโดนแดดเนี่ยเขาก็จะแห้งตายได้นะคะ ก็เอาดินกลบด้านบน อันนี้ก็เป็นดินถุงที่เราซื้อมาค่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พรมน้ำให้ชุ่มค่ะ เราไม่อยากรดน้ำนะคะเพราะว่าเมล็ดเขาเล็กมากเลยเนาะ แล้วก็พรมน้ำแบบนี้ค่ะ ก็ค่อยๆพรมเนาะ ก็พรมทั้งถาดเลยค่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เพื่อช่วยให้เมล็ดงอกไวแล้วก็ช่วยควบคุมความชื้นนะคะ เราก็จะเอาฝาพลาสติกครอบด้านบนแบบนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยเราก็จะเก็บไว้ในบ้านค่ะบนขอบหน้าต่างเนาะเราอยู่เมืองหนาวนะคะข้างในบ้านอุ่นเขาก็จะได้งอกไวๆค่ะ หลังจาก2วันค่ะตอนนี้เมล็ดกระเพราเราก็เริ่มงอกแล้วค่ะ หลังจาก1อาทิตย์ที่เราเอาเมล็ดมาเพาะลงในดินเขาก็โตได้ประมาณนี้ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 17 ที่เราได้เพาะเมล็ดกะเพราลงในดินค่ะ เขาก็งอกแล้วก็โตได้เท่านี้ละค่ะ พอถึงวันนี้นะคะ เราสามารถมองเห็นใบแท้ได้2ใบแล้วค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ มีใบแท้ออกมาเล็กๆ2ใบแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 20 แล้วค่ะ ที่เราได้เพาะเมล็ดกะเพราลงในถาดหลุมนี้นะคะ กระเพราของเราก็เจริญเติบโตดีค่ะ เราก็จะมาอัปเดตก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ 3 วันก่อนที่เราได้อัปเดตไปเนี่ยเขามีใบแท้ออกมา2ใบเนาะ ใบแท้เนี่ยก็จะสร้างอาหารนะคะ พอมีใบแท้ออกมาเนี่ยเขาก็เจริญเติบโตไว ตอนนี้ถ้าเราดูตรงกลางนะคะ ก็จะมีใบแท้ใบที่3กับใบที่4ออกมานะคะ พอมีใบแท้เนี่ยเขาจะเจริญเติบโตไวมากเลยค่ะ ในการปลูกกระเพรานะคะ หรือเพาะกระเพราให้รอดแล้วก็ให้เกิดนี้ ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ ก็มีเคล็ดลับอยู่2อย่างนะคะ เคล็ดลับอันที่1กระเพราเป็นพืชเมืองร้อนค่ะ ชอบอากาศร้อนนะคะ เราก็เอาถาดนี้นะคะ มาวางไว้บนขอบหน้าต่างในบ้าน แล้วก็ให้ได้รับแสงแดด อย่างน้อยนะคะ ครึ่งวันเขาก็จะเจริญเติบโตดีค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเราก็เอามาวางในบ้านแล้วก็วางไว้บนขอบหน้าต่างตลอดเลยนะคะ ก็จะเก็บไว้ประมาณ1เดือนค่ะ แล้วค่อยเอาไปปลูกในกรีนเฮาส์ค่ะ เคล็ดลับข้อที่2นี้นะคะ ช่วยรักษาความชื้นของดินให้ตลอดเวลานะคะ ถ้ากล้ากระเพราของเราเนี่ยยังเล็กอยู่เนี่ยการรดน้ำข้างบนอาจจะยาก เราก็ทำได้ง่ายๆเนาะ เราก็ยกถาดมุมด้านข้างนะคะ ตัวอย่างแบบนี้นะคะ เราก็ยกถาดนะคะแล้วก็เทน้ำลงไป เมื่อเช้าเราก็รดน้ำนะคะ เทน้ำลงไป เขามีรากออกมาแล้วค่ะ รากนี้ก็จะมาซึมซับน้ำจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะ ดินก็จะซึมซับน้ำขึ้นมาข้างบนนะคะ ถ้าเรามาดูด้านบนนี้ดินจะชุ่มชื้นค่ะ กระเพราชอบดินชุ่มชื้นแบบนี้นะคะ เขาก็จะรอดแล้วก็จะเกิดค่ะ ก็มีเคล็ดลับง่ายๆอยู่2ข้อค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 35แล้วค่ะ ที่เราได้เอาเมล็ดกะเพราเพาะลงในถาดหลุมค่ะ เขาก็งอกแล้วก็เจริญเติบโตได้เท่านี้แล้วค่ะ กระเพราชอบแสงแดดค่ะ ถ้าอยู่ในเมืองหนาวเนี่ยเราก็เพาะในบ้านเนาะ วางไว้บนขอบหน้าต่างนะคะ แล้วก็ชอบความชื้นด้วย เราก็ต้องรดน้ำให้ความชุ่มชื้นตลอด ถ้าจะให้ดีรดด้านล่างนะคะ เอาน้ำใส่ในถาดค่ะ วันนี้วันที่ 28 มิถุนายนค่ะ ก็จะพามาอัปเดตกระเพราที่เราได้เพาะลงในถาดหลุมค่ะ อันนี้ก็เป็นถาดหลุมที่เราได้เพาะเมล็ดกระเพรานะคะ เราเพาะเมล็ดเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมระบ่มเมล็ดก่อนเนาะ พอเมล็ดงอกเนี้ยเราก็เอามาเพาะลงในถาดหลุม ก็เกือบ 2 เดือนแล้วค่ะ ต้นกล้าที่เราได้ก็ใช้ได้ค่ะ สมบูรณ์ดีค่ะ มาดูภาพโดยรวมนะคะ ก็มีหลายต้นที่โตสูงเกือบ1 ฟุตแล้วค่ะ พอดีไม่มีเวลามาปลูกค่ะ เขาก็โตสูงเยอะเลยนะคะ วันนี้เราก็จะเอามาปลูกค่ะ กระเพราที่เราเพาะนี้มีทั้งกระเพราขาวแล้วก็กระเพราแดงค่ะ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นกล้ากระเพราเนาะ ระบบรากใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ระบบรากนะคะ แล้วก็เพาะในถาดหลุมต้นนี้อย่างหลุมนี้นี่ก็มีอยู่1ต้น การเจริญเติบโตใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านบน มีดอกออกมาแล้วด้วยนะคะ โตสูงเยอะเลย เดี๋ยวเราเอาวางในถังน้ำนี้เนาะที่เราจะปลูกนะคะ อันนี้เป็นถังน้ำที่เราได้เจาะรูแล้วนะคะ ต้นก็โตประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมาสัก 2-3 ต้น จะได้เห็นการเจริญเติบโตได้อย่างชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ รากก็ใช้ได้เลยนะคะ ระบบรากเยอะแยะเลยค่ะ โตสูงเยอะเลยนะคะ เอาออกมาอีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นนี้นะคะ อันนี้ก็โตสูงเยอะเหมือนกัน ระวางไว้3ต้นนะคะ สูงประมาณ1ฟุตค่ะ โตเยอะเลยนะคะ ถ้าดูภาพโดยรวมนี่ค่ะ จะเห็นได้อย่างชัดเจน การเพาะเมล็ดกระเพราในเมืองหนาวนั้นเพาะไม่ยากนะคะ ถ้าเราเพาะในบ้านบนขอบหน้าต่างเขาก็เจริญเติบโตดีค่ะ พอเขาโตได้แล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็จะเอามาปลูกลงในถังน้ำค่ะ เราก็จะเอากระเพรามาปลูกในถังน้ำนี่ค่ะ อันนี้เป็นถังน้ำที่เราได้เจาะรูแล้วนะคะ เพื่อช่วยในการระบายน้ำเนาะ ส่วนผสมของดินก็ง่ายๆค่ะ ก็มีดินจากสวนผสมปุ๋ยหมักเอง แล้วก็ผสมขุยมะพร้าวค่ะ เราก็จะใส่ปุ๋ยลงไปนิดหน่อย อันนี้เป็นปุ๋ยเม็ดค่ะ เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเนาะ เราก็ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันก่อนที่เราจะปลูกกระเพราค่ะ เราก็เอากล้ากระเพราเรามาปลูกได้เลยนะคะ ระดับดินก็ระดับเดิมเนาะ เราก็ขุดหลุมแล้วก็เอากล้ากระเพราปลูกได้เลยค่ะ ถ้ารากเขาแน่นด้านล่างเนี่ยเราดึงรากด้านล่างออกนิดหน่อยก็ได้นะคะ เขาก็จะได้เดินดีเนาะ เรา ดึงนิดหน่อยด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ปลูกลงไป เอาดินกลบค่ะ แล้วก็กดดินรอบๆปานกลางแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ปลูกกระถางหนึ่งสัก 4-5 ต้นก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ดึงรากด้านล่างนิดหน่อย เพื่อให้รากเขาเดินดีเนาะ ถ้าเราไม่ดึงเนี่ยรากเขาก็จะวนอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วก็ดึงนิดหน่อย แล้วก็ปลูกลงไป อย่างเราอยู่เมืองหนาวก็ปลูกหลายต้นในหนึ่งกระถางก็ไม่เป็นไรค่ะ เขาก็เจริญเติบโตดีนะคะ แล้วก็จะปลูกสัก4ต้นค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ตอนรดน้ำนี่ก็สำคัญนะคะ เราควรรดตรงโคนต้นนะคะ อย่ารดตรงใบเนาะ เพราะว่าเราอยู่เมืองหนาวเนี่ยเขาก็ค่อนข้างบอบบางค่ะ ไม่เหมือนอยู่เมืองไทยค่ะ เนื่องจากกระเพราของเราหลายต้นเนี่ยก็มีดอกออกมาอีกอย่างต้นก็สูงเยอะเลยนะคะ เราก็จะตัดยอดข้างบนสุดออกอย่างต้นนี้เนี่ยเราก็ตัดประมาณนี้ ก็จะช่วยกระตุ้นให้เขาออกยอดด้านข้างนะคะ แตกยอดออกมาเนาะ ยอดที่อยู่ด้านข้างตรงง่ามใบเนี่ยก็มีหลายยอดเลยนะคะ พอเราตัดยอดบนสุดเนี่ยอาหารก็จะไปเลี้ยงยอดที่อยู่ด้านข้างนะคะ ก็จะทำให้กระเพราของเรามีพุ่มสวยค่ะ อย่างต้นนี้เนี่ยเราก็ตัดออกมาประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่ต้องเอาทิ้งนะคะ อันนี้เราเอาไปปรุงอาหารได้ค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันแล้วก็ตัดออก เราก็ตัดทุกต้นเลยค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็ตัดออก นิดหน่อย ก็ช่วยให้กระเพราของเราแตกพุ่มสวยนะคะ มีกิ่งก้านสาขาเยอะ มีใบเยอะ เราก็สามารถเก็บกระเพราไปทานได้ค่ะ หลังจากปลูกกะเพราเสร็จแล้วค่ะ เราก็ย้ายกระถางมาไว้ในกรีนเฮาส์ค่ะ ถ้าคุณอยู่เมืองหนาวแบบเรานะคะ จะให้ผลดีที่สุดเนาะ ปลูกในกรีนเฮาส์หรือบ้านผักค่ะ ตอนนี้เราก็ปลูกไป3กระถางก่อนค่ะ ก็มีกล้าเหลืออยู่ 4-5 กล้านะคะ ค่อยปลูกทีหลังเนาะ ในกรีนเฮาส์ของเรานี่ก็มีผักอย่างอื่นด้วยนะคะ นอกจากกระเพรานะคะ ก็มีปลูกแตงกวาค่ะ อันนี้เป็นแตงกวาที่เหมาะสำหรับที่ปลูกในกรีนเฮาส์ค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศ อันนี้เป็นมะเขือเทศพลัมลูกเล็กค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสุกค่ะ วันนี้วันที่ 26 กรกฎาคมค่ะ แล้วก็จะพามาอัปเดตกระเพราที่เราได้ปลูกเอาไว้ในกระถาง เราเก็บไว้ในกรีนเฮาส์ค่ะ อันนี้เราเก็บไปทานได้2ครั้งแล้วนะคะ หลังจากที่เราตัดยอดไปเนี่ยเขาก็มียอดใหม่ออกมา มีการแตกกิ่งก้านสาขา ยิ่งตัดไปเนี่ยเขาก็มียอดใหม่ออกมานะคะ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของเขาเนาะ มาดูตรงด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ การเจริญเติบโตก็ใช้ได้นะคะ โดยเฉพาะถ้าเราอยู่ในเมืองหนาวเนี่ย เราปลูกได้ประมาณนี้เนี่ย ก็ใช้ได้ค่ะ เราก็สามารถมีกะเพราเองเนาะทำผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาตัดกะเพรานะคะ ตัดยอดนะคะ ไปปรุงอาหาร เราก็ตัดประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ออกไปเนาะ แล้วก็ด้านล่างก็มียอดออกมาแล้วค่ะ อันนี้ก็จะมีโอกาสเจริญเติบโต ถ้าเราตัดส่วนบนไปเนี่ย ก็จะช่วยกระตุ้นให้ยอดอื่นๆเนี่ยเจริญเติบโตดีนะคะ แล้วก็ถ้ามาดูอย่างยอดนี้เนี่ย ก็เริ่มมีดอกออกมาแล้วเนาะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ย จะชะลอในการเจริญเติบโต เพราะว่าอาหารเนี่ยก็จะไปเลี้ยงดอก ให้มีการผลิตเมล็ดนะคะ แต่ว่าถ้าเราตัดส่วนข้างบนออก เราตัดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ยอดที่ออกมาใหม่เนี่ยก็จะมีโอกาสเจริญเติบโตนะคะ อาหารก็จะไปเลี้ยงยอดใหม่แบบนี้นะคะ เราก็สามารถเก็บไปทานได้เรื่อยๆค่ะ ก็มีอยู่หลายยอดนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงการดูแลกะเพรานะคะ การดูแลกะเพราก็ง่ายๆ ข้อใหญ่ๆก็มีอยู่2ข้อ ข้อแรกนะคะ เราก็รักษาดินให้ชุ่ม ตอนรดน้ำนะคะ ควรรดน้ำตรงโคนต้น อย่างในกระถางแบบนี้เนาะ เราก็รดตรงด้านล่างนะคะ โคนต้นอย่ารดตรงใบ เพราะว่าอาจทำให้กะเพราของเราเนี่ยมีเชื้อโรคได้ อยู่เมืองหนาวค่อนข้างจะอ่อนแอนะคะกะเพรา เพราะว่าอากาศขึ้นขึ้นลงลงเนาะไม่ค่อยเสถียรนะคะ ไม่เหมือนอยู่เมืองไทย บางทีก็ค่อนข้างหนาวนะคะ ถ้าน้ำจับใบเนี่ย ก็อาจทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ข้อที่2คือการให้ปุ๋ย ปุ๋ยที่เราใช้มีอยู่2อย่างนะคะ อย่างแรกเป็นมิราเคิลโกร เป็นผงแบบนี้นะคะ เราก็เอาผสมน้ำแล้วก็รดต้นกะเพราค่ะ แล้วก็ถ้าไม่ใช้ปุ๋ยมิราเคิลโกรนะคะ จะใช้ปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้ ในเมืองหนาวนี่ก็จะมีปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดขาย แล้วก็โรยรอบๆต้นกะเพรานะคะ แล้วก็รดน้ำ เท่านั้นเองค่ะ ขอแถมอีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อ 3 ข้อนี้ก็สำคัญค่ะ ถ้าคุณอยู่ในเมืองหนาว การปลูกกะเพรานั้น ควรปลูกในกรีนเฮาส์ บ้านผัก หรือเรือนกระจกค่ะ ก็จะปรับสภาพอากาศให้คล้ายกับเมืองไทยนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตดีค่ะ เราก็จะตัดประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้เนี่ยเราก็เอาไปปรุงอาหารได้ค่ะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นให้ยอดใหม่ออกมานะคะ อันนี้เราก็ตัดประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ตัดประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยเก็บเนาะ เราตัดให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่ากรีนเฮาส์เล็กค่ะ ก็ถ่ายทำคลิปก็ค่อนข้างจะยากหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บเราตัดก่อนก็ได้ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดทั้งหมดแล้วก็จะให้ดูกระถางเนาะว่าเหลือประมาณไหนนะคะ แล้วก็ตัดยอดประมาณนี้นะคะ เอาไปปรุงอาหาร นี่ค่ะกะเพราที่เราเก็บได้ในวันนี้ค่ะ ก็พอทำผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ สำหรับกระเพราที่เราตัดไปเนาะก็จะมีสภาพประมาณนี้นะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นให้เขาแตกยอดใหม่ออกมาแตกกิ่งก้านสาขา เราก็จะมีกระเพราเก็บทานได้เรื่อยๆเนาะ ถ้าสนใจอยากปลูกกะเพราในเมืองหนาวก็สามารถทำได้นะคะทำได้ไม่ยากค่ะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะที่แวะมาชมคลิป ขอบคุณค่ะ